แต่รถมอเตอร์ไซค์ห้างคันนี้นะครับ ถ้าจอดอยู่บ้านแบบนี้จอดอยู่เฉยๆขับอยู่ในบริเวณบ้านนะไม่ผิดครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาออกมาวิ่งบนถนนเนี่ยครับถ้าบนถนนแบบนี้ครับ จะมีความผิดทันทีครับ ถ้าออกมาวิ่งบนถนนแบบนี้ครับ ครับ น่าจะจอดอยู่แบบนั้นหรือวิ่งอยู่ในบริเวณบ้านนะในเขตบริเวณบ้านเนี่ยจะไม่ผิดเลยครับ แต่ถ้าเอาออกมาวิ่งบนถนนนะครับ ผิดแล้วครับ อ่านั่นครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวดูครับ อืม นั่นทำความผิด นั่นหมวกกันน็อกไม่ใส่ครับ นี่ครับเอาออกมาวิ่งบนถนนนี่คือผิดแล้วนะครับ นั่นนะครับ มาแล้วครับผิดแล้วครับ เต็มแล้วครับ นั่นครับ นั่นครับ อืมครับนั่นครับ นี่คือความผิดแบบซ้ำซากเลยครับนี่ครับ คนเดิม เวลาเดิมครับ เช้าเที่ยงเย็นครับ คันนี้ก็เหมือนกันครับไม่มีหมวกกันน็อกคันนี้ครับนี่ครับ หมวกกันน็อกไม่มีไม่ใส่เลยครับ